สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับการพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok วันนี้ง่ายมากครับเพราะมันเป็นเรื่องกล้วยกล้วยครับ
555 Infinity.
ก่อนอื่นเรามาดูต้นฉบับเขาก่อนเลยครับมาก็เอากล้วยใส่ลงไปในจานจากนั้นเอายาสีฟันบีบใส่ครับแล้วก็เอาแป้งถูให้ทั่วครับแล้วก็วางทิ้งไว้ 24 ชั่วโมง1คืนพรุ่งนี้มาดูครับเปิดขึ้นมาบึ๊บเฮ้ยอะไรอ่ะเป็นใส่ถุงเหรอไม่ใช่ครับดูดีๆครับกล้วยมันยืด no no ใส่ยาสีฟันแล้วกล้วยยืดเนี่ยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นครับมีวิดีโอหนึ่งครับดูนี่ครับเอากล้วยใส่แก้วครับแล้วก็เทโค้กลงไป จากนั้นใส่นมลงไปครับโค้กกับนมครับทำปฏิกิริยากับกล้วยครับทิ้งไว้24 ชั่วโมงเหมือนเดิมครับตื่นมาพรุ่งนี้อีกวันนึงเปิดมาดูบึ๊บเอ้ยกล้วยพองเหรอหรือว่าอย่าบอกนะว่ายืดเหมือน โอ้โหใช้2สูตรครับทำให้กล้วยยืดได้เหมือนกันเลยเอาจริงๆตรงนี้ผมว่าไม่น่าจะมีใครเชื่อหรอกนะครับแต่เพื่อนๆขอมาเยอะมากๆก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับคือที่คิดว่าดูเมื่อกี้เขาทำในวันเดียวเลยก็ได้ครับทำนี้เสร็จปุ๊บเปลี่ยนไปอีกอันนึงแค่นั้นครับแต่ในวิดีโอนี้เพื่อนๆจะได้เห็นจริงๆครับว่าถ้าเกิดกล้วยแช่กับยาสีฟัน24 ชั่วโมงจริงๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับพรุ่งนี้ออกมาไม่แน่กล้วยอาจจะไม่ดำก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะมีอะไรที่แปลกใหม่มากกว่านั้นก็ได้นะครับเอ๊ะหรือไม่แน่มันอาจจะออกมาเป็นกล้วยยืดแบบนั้นก็ได้ยังไม่รู้นะครับถ้าอย่างนั้นเรามาลองพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยครับ มาครับตรงนี้เตรียมของมาพร้อมแล้วครับ2แบบเลยครับมาลองทำกันดูเลย ลูกแรกแล้วก็บีบยาสีฟันลงไปครับนี่ใช้ของไทยด้วยแล้วเป็นคนไทยครับนี่อุดหนุนของไทยครับไป บีบไปปั๊บ เยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย จากนั้นต้องใช้แปรงถูให้ทั่วเลยครับชึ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 บนี่เป็นสีดำเลยครับเหมือนกับโคลนเลยนี่อันนี้ต้องให้ทั่วทั้งชิ้นเลยใช่ไหม โอเคสวยงามครับทิ้งไว้อย่างนี้ส่วนอีกลูกหนึ่งนี้ก็เทน้ำอัดลมกับนมลงไปเลยครับง่ายๆเนาะ มา ตรงนี้ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช่โค้กเพราะผมชอบกินเป๊ปซี่ครับแม็กเทสด้วยนะครับไม่มีน้ำตาลเดี๋ยวอ้วนครับ จะอะไรก็ตามมันก็น้ำอัดลมเหมือนกันนั่นแหละจากนั้นก็นมครับเทนมตามลงไปมา ใส่ให้ทั่วๆนี่ให้โดนทั่วๆนะถ้าไม่ทั่วเดี๋ยวผลออกมาไม่เหมือน โอเค เรียบร้อยครับณตอนนี้นี่คือเหมือนใน Tiktok ที่เขาทำมาแล้วนะครับเรามามองดูตอนนี้นะใกล้ๆกันก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกล้วยแช่ยาสีฟันครับยาสีฟันของผมก็เป็นของดอกบัวคู่ครับก็เลยสีเข้มๆหน่อยเหมือนเลอะโคลนอย่างนี้นะครับซึ่งก็ไม่แน่นะครับด้วยความเป็นโคลนเนี่ยอาจจะทำให้กล้วยเรายืดหยุ่นก็ได้เนาะส่วนอันนี้เป็นนมครับโอ้โห ดูน่ากลัวจังเหมือนแช่ในน้ำอะไรเน่าๆสักอย่างเลยอะแต่มันก็อยู่แล้วนะครับโค้กกับนมมันทำปฏิกิริยากันอยู่แล้วเนาะก็ไม่แน่ลองดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอากล้วยแช่ไว้นะครับนี่ทั้งสองอันเลยนี่แหละครับขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงครับและเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผมทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงจริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้เฟกอะไรเดี๋ยวดูนะครับนี่ดูนะครับนี่นี่ตรงนี้นะครับเวลาตรงนี้มันเฟกไม่ได้แน่นอนครับ 8:04 นาทีเอา 8:04 นาทีวันอังคารที่ 26 พฤษภานะครับนั่นแปลว่าพรุ่งนี้ต้องเกิน 8:04 นาทีวันที่ 27 พฤษภานะครับอันนี้แหละ 24 ชั่วโมงของแท้แน่นอนไม่มีเฟกครับถ้าอย่างนั้นทิ้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่ครับซึ่งพรุ่งนี้ของผมคือ 3 วินาทีของเพื่อนๆไป
Tomorrow, tomorrow, tomorrow.
มาครับครบจนได้ครับ 24 ชั่วโมงหรือ 1 วันเต็มๆครับเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นความจริงครับดูครับนี่ ตอนนี้เป็นเวลา 9:52 ของวันพุธที่ 27 นะครับก็คือมันเกิน 24 ชั่วโมงก็แหละแต่นิดหน่อยนะไม่เป็นไรถ้ามันมากกว่า 24 ชั่วโมงก็เป็นพอนะครับมาเอาเริ่มจากกล้วยกับยาสีฟันก่อนนะครับตรงนี้ดูถ้าที่มองดูมันมีความแตกต่างเลยเอาแบบลองยืดเขาด้วยแล้วกันนะดูนะ1 2 3ไหนอะ <laughs> ก็เป็นกล้วยปกติอยู่ดีอะไม่ได้ความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยครับเดี๋ยวลองบอกดูสินี่เห็นไหมก็ยังเป็นกล้วยปกติครับไม่เห็นจะยืดอย่างนั้นเลยไหนทำไมเขายืดอะเขายืดไงอะนะ ปกติครับ ไม่เป็นไรเลยเหมือนเดิม ว่า แสดงว่าอันแรกนี้กล้วยในยาสีฟันแล้วมันจะยืดอย่างนั้นไม่เป็นความจริงครับ แย่จัง มาลองดูที่อีกสูตรหนึ่งครับนี่กล้วยแช่ในโค้กและนมโอ้โห ดูดิเป็นคราบแบ่งแบบชัดเจนเลยครับนี่เห็นไหมครับตรงส่วนที่มันจุ่มในน้ำกับตรงที่มันไม่โดนน้ำครับดูมีเส้นแบ่งแบบอาณาเขตชัดเจนเลยอ่ะ <laughs> มาลองดูกันนะครับว่ามันจะยืดแบบในคลิปวิดีโอนั้นหรือเปล่านะครับ1 2 3ไหนความยืดแบบนั้น ไหนไม่เห็นได้เลยก็ได้มาเป็นกล้วยเหมือนเดิมปกตินี่ เป็นกล้วยเหมือนเดิมครับปกติไม่มีอะไรเลยข้างในก็มีความเปลี่ยนแปลงได้ด้วยยังสียังเหลืองเหมือนเดิมเลยครับ ยังไงครับ นี่ ไม่มีอะไรเลยครับตรงตัวเปลือกนี่ก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับเฮ้ยเหมือนมันถูกตัดง่ายขึ้นเลยครับดูเห็นไหมดูนะดูนะดูนะอันนี้นะนี่นะนี่ดูนะดูตามรอยเส้นตรงนี้นะกล้วยมันจะหักตามเส้นนี้อย่างง่ายเลยดูครับ <laughs> แต่ว่า ปึ๊บ จะว่าแกะเปลือกง่ายขึ้นก็ไม่ใช่ครับเพราะการแกะเปลือกกล้วยมันง่ายอยู่แล้วครับเหมือนที่พูดว่าง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากอะไรอย่างนั้นนะครับสรุปก็ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับแต่ที่ผมดูตรงนี้นะเหมือนเปลือกกล้วยมันแข็งขึ้นนะครับมันไม่น่าจะฉีกเปลือกกล้วยได้อย่างนี้นะปกติเห็นไหมตอนนี้เขารู้สึกมันแข็งๆคล้ายๆปลีกล้วยอย่างนั้นเลยนะครับเห็นนะดูดิฉีกเป็นแผ่นแผ่นแผ่นง่ายเลยดูอันเนี้ย ดูนะ เห็นนะฟังเสียงเด็กแคลบแคลบเป็นแผ่นๆเลย ที่มีความเปลี่ยนแปลงก็น่าจะแค่ตรงนี้นะครับเปลือกกล้วยแข็งขึ้นครับเนี่ยใช่ครับฉีกเป็นแผ่นเลย นี่ ซึ่งตรงนี้ดูแล้วได้เป็นปริยาจากน้ำอัดลมนะผมว่าทำให้เปลือกกล้วยมันแข็งขึ้นครับแต่ก็เล็กน้อยครับไม่ได้ว่าจะยืดหยุ่นเหมือนในคลิปวิดีโอนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการทดลองที่2เอากล้วยไปแช่ในโค้กและนมก็ไม่เป็นความจริงเช่นกันครับมา โอ้ย มาถึงตรงนี้ผมคงต้องร้องเพลงเดิมแล้วใช่ไหมครับ
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้ หลอก
รู้ตั้งรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับแต่ก็ยังจะทำครับก็แน่นอนแหละครับว่าตามคำขอเพื่อนๆครับเพื่อนๆส่งเรื่องนี้เข้ามาเยอะมากๆครับถ้าเกิดผมไม่ทำให้เพื่อนๆดูให้หายข้องใจกันไปเพื่อนๆก็ยังคงจะส่งมาเรื่อยๆนะครับถือซะว่าผมทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อให้เพื่อนๆกระจ่างหายสงสัยกันละกันนะครับต่อไปถ้าเกิดเพื่อนๆไปเจอใครแชร์เรื่องกล้วยกับยาสีฟันหรือกล้วยแช่ในโค้กกับนมเนี่ยเอาวิดีโอนี้ส่งให้เขาดูเลยครับผมทำให้ดูแล้วไปดูซะว่ามันเป็นยังไงและแช่ไว้1คืนจริงๆด้วยครับผลออกมาแทบไม่ต่างกันเลยครับเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวคือเปลือกกล้วยของอันที่แช่นมกับโค้กแข็งขึ้นแค่นั้นเองครับหรือว่านี่คือที่มาของโค้กแข็งป่วยเฮ้ยไม่ใช่นี่มันเป๊ปซี่นี่นะ <laughs> หยอกหยอกหยอก อ้าวแล้วในคลิปนั้นมันเป็นไปได้ยังไงล่ะมันเกิดอะไรขึ้นมันมีปาฏิหาริย์เขาเรื่องมายากลอะไรเหรออันนั้นก็ไม่ยากเลยครับจริงๆเพื่อนคนน่าจะรู้อยู่แล้วด้วยซ้ำนะครับพอภาพตัดปุ๊บเขาก็แค่เปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นสลามกล้วยนั่นเองครับง่ายนิดเดียวครับผมพยายามตามหาสลามกล้วยไปทุกที่เลยครับแต่หาไม่ได้เลยครับเพราะแถวบ้านผมมันไม่มีร้านของเล่นที่จะขายสลามเยอะๆอะไรอย่างนั้นนะครับก็เลยหาไม่ได้ครับถ้างั้นเอาเป็นไข่ผมแทนละกันนะครับ นี่เอาไข่ผมนะครับสมมติว่านี่คือสลามกล้วยนะเพื่อนๆนึกภาพตามกันนะครับพอข้ามคืนปุ๊บเขาเปลี่ยนสลามกล้วยเอายาสีฟันทาให้เนียนๆครับแล้วก็พอมาปุ๊บเอ้ยดูครับเอ้ย เฮ้ยกล้วยยืดได้ แค่นั้นครับไม่มีอะไรเลยครับการแสดงล้วนๆครับ Tiktok ชุดนี้ครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นไข่เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวมันก็ทดลองอะไรเกี่ยวกับไข่ผมทำบ้างดีกว่าเอาไข่ตากแดดไว้1 เดือนปุ๊บไข่กลายเป็นนิ่มอย่างนี้เลยเงี้ย อย่างนี้ใครก็ทำได้ใช่ไหมอ่ะ แต่ไม่ทำหรอกครับไม่งั้นความน่าเชื่อถือในช่องผมก็จะหมดไปใช่ไหมล่ะไม่ต้องห่วงครับช่องผมนี่เจอความจริงแน่นอนครับเนี่ยแต่ว่าหนึ่งคืนเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับแล้วไม่ใช่แค่นี้นะครับเรื่องอะไรทำนองนี้ที่มันดูแบบมันไม่น่าจะเป็นไปได้มันไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยมีเยอะมากครับแล้วคนส่งมาให้ผมเยอะมากด้วยครับทั้งทางคอมเมนต์นี้มั่ง Facebook Fanpage มั่ง message บ้างหรือว่าแท็กผมมาใน TikTok ครับซึ่งแบบ คือหรือว่าเพื่อนไม่ได้แท็กมาก็คือแบบรู้ทั้งรู้อยู่แล้วแต่ว่าอยากเห็นว่าถ้าเกิดมันไว้24 ชั่วโมงจริงๆจะเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอก็ไม่แน่นะครับไม่เป็นไรส่งเข้ามาตามคิวเดี๋ยวผมทำให้ดูทุกอันเลยแล้วกันนะโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับรับชมอะไรก็ไม่รู้นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับยังอยู่ในการทดลองพิสูจน์คลิปจาก Tiktok อยู่นะครับวันก่อนคลิปก่อนสำเร็จไปแล้วอันนึงนะครับที่คลิปเปิดขวดนั่นครับสามารถทำได้จริงเหมือนใน Tiktok นะครับถ้ายังไม่ได้ดูกดที่คำว่าการ์ดนะครับมีอันนั้นแหละที่เป็นอันแรกเลยที่เป็นของจริงไม่ได้หลอกครับสุดยอดสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดความสนุกและสาระแบบนี้การพิสูจน์ทดลองทางวิทยาศาสตร์หรือว่าเรื่องจาก Tiktok แบบนี้กดติดตามผมด้วยนะครับที่ช่อง 555INFINITY นะจ๊ะช่วงนี้ผมจะฟิตหน่อยมีวิดีโอใหม่ลงทุกวันนะครับใครชอบเรื่องแบบนี้กดติดตามไว้ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่จริงจนได้